สวัสดีครับนี่ทุกคน รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น มันน่ากลัวมากๆมันน่ากลัวที่สุด เพราะทางที่เราไปนั้น มันเป็นทางเขาเรียกว่าทางถนนอะไรนะ
เนี่ย
ถนนอะไร ทางกรวดเหรอ
ทางกรวด
ทางกรวด นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ฮะ แล้วเราก็เห็นธง เราก็เห็นไฟ เราก็ดีใจว่าโอเค เรามาถึงงานแล้วว้าย นี่นะครับ
โอ้โห
วัดตรงน้อยนี่เห็นไหม เข้ามาก็ดูใหญ่
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เอาเข้าไปดูข้างในหน่อยนี่ฮะถูกต้องละ วันที่20สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ้าทำไมไม่ออกมาล่ะ เขาจะตั้งของมั้ง งานกฐินนะครับวันนี้ วัดโตงน้อย นะฮะเข้าไปดูในงานก่อน ตัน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 
แคบมากเลย
ข้างในอาจจะกว้างก็ได้
อาบน้ำที่มัน
เฮ้ยห้องน้ำดีอยู่ เราเข้าไม่ได้แล้ว ไหนเลี้ยวไหน
ถ้าเลี้ยวขวามีของกินนะ สังเกตแล้ว
เอาเลยหมอลำจะบอกนะหมอลำทางนี้
หลวงพ่อ
หลวงพ่อหมอลำใช่เหรอถามหลวงพ่อก่อน
นี่แหละ เชื่อผมไหมหันหน้าใส่โบสถ์อ่ะ เนี่ยมันมีที่เดียวที่จะตั้งได้
เอาถามก่อนเลย จอดก่อนพวก จอดก่อนจอดก่อน
กลางสถานีแหละ เดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวเราค่อยหาอะไรที่ โอ้ย เนี่ยเรามาถึงแล้วครับทุกคน ว้า
สวัสดีครับ อัน น้องเพียนหมอลำเพิ่นแหวลงเสียครับ โรงเรียนป่ะครับ โอ้เพียเพียเพียโอ้ไปแล้วพี่เรามาทะลุวัดได้ไงวะ
โอ้ ที่ไหนที่นี่
นี่ไงรถหมอลำเนี่ย
ไปหาที่นอน เดี๋ยวเราไปหาที่นอน
ถึงกันหมดแล้วนะ
ใครบ้าง รถใครบ้างเนี่ย อันดับแรก จะซักเลยเหรอ จัดที่ไหนหลวงพ่อครับ จัดงานที่ไอหมอลำจัดที่ไหน
นู่นตรงสระนู่นข้างนอก
ข้างนอกเลย อ๋อ ข้างนอกเลย
นั่นนะ
นี่ฮะ ที่เล่นหมอลำก็จะอยู่ห่างจากวัดก็จะประมาณนี้ เราออกจากหน้าวัดมา นี่ แล้วก็ตรงไป
ดูท่าไม่มีที่อยู่แล้วนะ
ดูก่อน โอ้โห เอาไหม เอาไหมกลางทุ่งนาไหม คิดว่ากลางทุ่งนาไหม ฮะ
ไม่มีที่อยู่ ชัวร์เลย ชัวร์
กลางทุ่งนาไหมอ่ะ เอาขับไป
ไม่มีที่อยู่ ชัวร์แล้ว
ชัวร์ละ เป็นไง กินก๋วยเตี๋ยวไหม นี่ตรงนี้นี่ไม่ใช่กลางนี่มันมีนี่ นี่ตรงนี้นี่แซมนี่ข้างหน้าเนี่ย ตั้งไหน คิดว่าตั้ง่
นี เชื่อผมเนี่ย
ถามครับ พี่ครับหมอลำตั้งตรงไหนครับ หมอลำตั้งตรงไหน นี่ โล่งๆนี้ จะมากลางดูนา
ว่าเพิ่นสิเอาห่านตั้งใส่ครับ
นี่ตรงนี้
อันนี้บ่
เอาขับไปดู เข้าไปเลย ขับเข้าไป
ต้นครัวใช่ไหมนะ
โอ้ย
พี่น้อง
ไม่ใช่ยังไม่มีใครมาถึงเลยนุ่นไอเบียร์มาถึงแล้วมั้ง
ว่าเราสุดยอดเลยอ่ะ
นี่บรรยากาศนู่นไงที่อยู่มีอยู่ แต่ว่าไม่หาที่อาบน้ำก่อน
นี่แหละน้ำอ่ะผมว่าน่ะวันเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาแล้วดีกว่า ไม่เอา โอเคเดี๋ยวเราถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
นั่นห้องน้ำ
เดี๋ยวผมขอลงก่อน
ครับ
นู่นไงที่อยู่มีเยอะแยะ
เราจะไปจ่ายห้างนะ
ที่อยู่เยอะ นี่นะครับที่ของเล่นงานก็จะห่างจากวัดแต่ก็ไม่ไกลมากนะฮะ ที่กว้างขวางนี่ บรรยากาศดีครับ อยู่ติดหนองน้ำนะครับ นี่ อากาศหนาวเหมือนเดิมละนะ ไม่เย็นนะ หนาวเลยแหละครับ นี่ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ ที่วัดโตงน้อยนะฮะ แต่ไม่ได้เล่นที่วัดนะครับ อยู่นอกวัดนะ เพราะว่าสถานที่มันกว้างขวาง วัดโตงน้อย อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก็ถ้าใครนะครับว่างๆนะก็มาเที่ยวกันได้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ หรือว่าถ้ามาไม่ได้นะ ก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ได้เลยนะฮะ ทุกคนไม่ต้องกลัว โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ตุ๊ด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  เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ห้องน้ำป่ะ ห้องน้ำ อ่ะ ห้องน้ำ เออ ห้องน้ำ
ก็เหมือนเพิ่งทำมา 2-3 วันนี้
เออ ทำมาเพื่องานนี้เลย
ต้อนรับสาวน้อยโดยเฉพาะ
เออ มีที่อยู่กันอยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มื้อรวดเลยครับ 12 มื้อผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับ ศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับ ก็สิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินห่าว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์ แล้วก็คุณพชิหนองหินห่าว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์ แล้วก็ไอ้แม่นมณีวันครับ ศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ ม่วนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับ ผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะ กับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับ เพลงไปวันที่ 18 9 โมงเช้าครับ แล้วก็มื้อออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมื้อแรกเลยครับ แล้วก็บ่สิเป็นเพลงหนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ วันที่ 24 9 โมงเช้าครับ แต่ว่าพี่น้องเข้ากลุ่มไปว่ามื้อนั้นสิร้องเพลงใหม่ โชว์ใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปินห้าคน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เข้ากลุ่มได้เลย ขอแรงสนับสนุนจากพ่อๆ แม่ๆ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ ติดตามผลงานเพลงใหม่หลาแหน่เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้อง วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะ กับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับ เหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมื้อต่อมื้อบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า 3 มื้อต่อลิงก์หนึ่ง มีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมื้อต่อมื้อคือ 109 บาท แล้วก็มื้อไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปิน แต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 100 เอ้ย จาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวีดัส สวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ